สีไว้ เฮาให้บุญเด้อ ใส่บ่อยๆ อธิษฐานให้บุญซอยหลายๆแบบ อธิษฐานให้บุญ ไปเป็นของสัตว์ต่างๆที่ซอยเฮา นั่นแหละ คือวิธีการ ที่สิบ่ล่มบ่จม โลกนี่ล่มจม แต่คนที่ทำแบบที่ว่านี่ บ่ล่มจมตามโลก อ้าวอาการวันนี้เป็นยังไง เลาะในร่ม ไปเรือนนี้บ้างไปเรือนโน้นบ้างไปเรือนโน้นบ้าง <laughs> ให้ทุกคนถือให้ถูกต้อง หรือ ยังไม่ถูกเรียนให้เข้าใจเรียนให้ถูกและถือให้ถูกให้ได้ แต่ถ้าจะเสี่ยงเพื่อทำชั่ว เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของตนเอง ก็มีลูกศิษย์พระพุทธเจ้า เป็นโจรก็มี อ่านดูเอาไม่บอกหรอก <laughs> อ่ะพอเอาบุญเดอร์สีไว
มีคำถามครับปู่
ว่า
จากคุณวรจิตวงศ์สวัสดิ์ค่ะ ข้อที่หนึ่งพระอรหันต์พูดไม่เพราะก็มี บกพร่องก็มี อันนี้พอเข้าใจครับ แต่พระอรหันต์ยังกินข้าวแลงอยู่มีไหมครับกรณีแบบนี้
มี เมื่อก่อนน่ะไม่รู้ เพื่อนก็กินไปแหละเขาให้ยามไหนก็กิน แต่พอพระพุทธเจ้าเห็นแล้วรู้สึกว่าพระวินัยจะทรงอยู่ไม่ยาวนาน เพราะภิกษุบริโภคปรัมประ ก็เลยตรวจสอบว่าองค์ก่อนทำยังไงและองค์ต่อไปจะทำยังไง เจอว่ามีพระบัญญัติให้ฉันภัตตาหาร วันละมื้อ ก่อนเที่ยงด้วย จบ
ข้อที่สองอุปสัมบันจะอันตรธานไปหมด เมื่ออันตรธานแห่งการปฏิบัติแบบนี้เข้าใจถูกไหมครับ
ใช่ เมื่อ เพศ บรรพชิตหรือนักบวช หรือผู้ทรงศีลชั้นสูงเนี่ยประพฤติย่อหย่อน ผู้ทรงศีลชั้นสูงจะไม่เหลืออยู่อีกเป็นระยะระยะไปแต่ก็จะมีคนที่เรียนรู้แล้วเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาก็จะสอนใหม่อีกรอบ ขาดศูนย์ไปเลย มีเป็นระยะแต่จะขาดตลอดอนันตกาลเป็นไปไม่ได้คนดีนี่นะเอาละอบุนเดอร์สีไหว เดี๋ยวจะมีคนเถียงว่าถ้ากลับศูนย์นะกลับศูนย์ก็ระยะกลับ ไม่ใช่ตลอดกาล คำพูดโพธิญาณเป็นอย่างนี้แหละ คนอื่นเขาอาจจะพูดอย่างอื่น